ก็กราบสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวเกมเมอร์ทุกคนกันเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft กันนะครับ อี พี ที่สองแล้วนะครับผมนะสำหรับการที่เราผจญภัยกันใน อี พี แรกนะครับหากใครที่ยังไม่ดูนะครับสามารถกดที่มุมขวาบนตรงนี้ได้เลยนะครับผมแต่หากใครที่ดูแล้วนะครับผมแน่นอนว่าคลิปที่แล้วนะฮะเราไปเจอนะครับสิ่งที่เรียกว่า จุดจบของโลกเลยก็ว่าได้นะครับในการเข้าสู่ Ender Dragon นะครับผมโอ้โหมันแบบมันพีคมากนะคือไม่เคยเจออะไรที่พีคขนาดนี้คือแบบเป็นเป็นแบบเป็น อี พี ที่โชคดีมากๆนะเพราะว่าเราเจอหมู่บ้านเกิดมาเจอหมู่บ้านเลยเกิดมาเจอเอ่อ Ender Dragon เลยนะครับแล้วก็เจอเกิดมานี่ก็คือเจอแบบเจอเหมืองอะไรพวกนี้เลยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะครับไป ขุดเหมืองกันนะครับลุยตะลุยเหมืองเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้คือคลิปที่แล้วนี่คือเราฟาร์มเหล็กมาแบบ <laughs> นะเดี๋ยวเรารอเหล็กนะฮะระหว่างรอเหล็กนะฮะเดี๋ยวเราจะทำการแบบว่าปลูกพืชผักหน่อยนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราต้องทำพื้นที่ราบให้ดูมีภูมิฐานหน่อยนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้คือมันอันนั้นมากแล้วก็เสี่ยง กับการเกิด มอนด้วยอะไรพวกนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราทำการ พรวนดินนะฮะ การปรับความยากเนี่ยมันค่อนข้างหิวง่ายมากๆเลยครับ ผมพูดตามตรงมันหิวง่ายมาก หาหญ้าพวกนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นการทำผักนะฮะ อันนี้ก็คือคลิปเมื่อที่แล้วนะครับที่เราทำการ mark ไว้นะครับ mark location ไว้นะครับว่าข้างใต้นี้นะครับเป็นจุดจบของโลกนะฮะก็คือเป็นการไปสู่ภพมังกรนะครับที่เป็น the end ของโลกนะฮะ มามันโชคดีจริงๆนะเพราะปกติเขาจะใช้เป็นดวงลูกตาเขียวๆไหม ดวงลูกตาเขียวๆที่แบบว่าเอ่อให้นำทางมาเนี่ยแต่เราเกิดมาปุ๊บเราเจอเลยอ่ะคือแบบ เฮ้ยมันมันไม่ธรรมดาจริงๆเนี่ยชีวิตนี้ นะครับโอเคเดี๋ยวเราทำพื้นที่เรียบร้อยหมดละ ระหว่างรอเหล็กนะครับนะครับโอเคเราได้เหล็กมาส่วนหนึ่งละห้าสิบเก้าก้อนโอ้โห รออะไรนะครับท่านผู้ชม นี่เลยบวกหนึ่ง นะเพราะว่าคลิปนี้นะฮะอย่างที่บอกไปว่าเราจะลงเหมืองกันนะครับ เราก็ต้องผลิต ชุดทุกอย่างนะครับ อ่า อันนี้รองเท้าที่เราไปเจอมาในของบ้านชาวบ้านคือไปปล้นมานั่นแหละนะครับพูดง่ายๆนะฮะโอเค เรารวยพอครับเดี๋ยวแป๊บนึงเอาไม้ก่อนนะ ไม้เหมือน เหมือนจะน้อยเกินไปด้วยนะ โอเค หนึ่งสอง โอเคแล้วก็เหมือนดาบเราจะใช้เป็นดาบหินก่อนไหม เอาเหล็กให้หมดเลยนะครับเรารวยเหล็กนะครับทุกคน แล้วก็เอาเป็น พลั่ว พลั่วนี่เป็นพลั่วหินก็พอครับเพราะเราไม่รีบในการใช้มากนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ทำถังด้วยนะครับ ทำถังด้วย มีนะครับโอเคถือว่าเราเตรียมพร้อมกันเรียบร้อยหมดแล้วนะครับในการลุยตะลุยบ้านสวนนะครับอาหารเรายังมีไม่มากพอเราต้องรอให้อุ้ยหมู มาแล้วครับตอนนี้ เราต้องไปหามันฝรั่งหรือเปล่ารู้อะไรขึ้นมาไม่ได้สินายอ่ะขึ้นมา โอเค ตรงนี้เป็นจุดที่ landing ลงไปครับ โอ้ไม่มีพั่วด้วยไม่เป็นไรใช้มือก็ได้ โอเค ลุย โป๊ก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  ดิ่งลงไปยาวๆครับ ไม้ไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> ใช้พวกขุดมันเลยโอเคถึงละหรือเปล่า ยังเลย ยังไม่ถึง <laughs> ยังไม่ถึงครับ โอเคถึงละนะครับเรา mark location ไว้ก่อน ทำ standby ไว้ก่อน standby ว่าเออมันคือจุดที่ เราขึ้นมานะ นะเราจะได้ไม่หลงนะครับ mark จุดไว้ก่อน โอเคแล้วก็เดี๋ยวเราปิดกั้นตรงนี้ไว้เพื่อไม่ให้เอ่อสิ่งที่เรียกแปลกปลอมพวก เอ่อซอมบี้นะพวก skeleton อะไรพวกนี้นะครับ มาขวาง โอเค ว่าไปเราทับโต๊ะ craft ตรงนี้เลยดีกว่านะครับเราจะได้ไม่ต้องขึ้นไป craft นู่น craft นี่ อ่าตรงนี้เราก็ทำเป็นเตาผิงนะเตาผิงนี่เป็นยังใช้ยุคสมัยไหมก็เดี๋ยวครับประตูนะครับประตูไม้สามประตูเลยเอาตรงนี้กันนะในการเดินเข้าเดินออกโอเค ตึ๊ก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 เป็นการป้องกันเพราะว่าเรากดโหมดยากครับ โอเคถือว่าตอนนี้ เราอยู่ในจุดที่ปลอดภัยสุดๆละนะครับเพราะว่าซอมบี้ผ่านมาไม่ได้ อย่า ที่เหลือก็น่าจะทำบันไดขึ้นไปเดี๋ยวเราต่อบล็อกขึ้นไปนะครับเวลาเราขึ้นไปโอเค ลุย นะฮะตอนนี้คือเราสำรวจกันหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องสำรวจแบบจริงๆจังๆนะฮะ อี พี นี้นะครับ ก็คือตรงนี้มันไม่มีอะไร โอเคเราสำรวจตรงนี้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับสำรวจแล้ว เหมือนบางส่วนที่แบบรู้สึกว่าเหมือนจะยังไม่สำรวจอะไรมากนะครับช่วงนี้ชั้นหนังสือนี่ก็น่าสนใจมากนะครับแต่อาจจะมีทางเข้าลับอะไรแบบนี้หรือเปล่า นะเนี่ยพวกหินแตกๆนี่น่ามีครับ หลักสูตรไหนเนี่ยมี <laughs> นะข้างบนไม่มีอะไรโอเค อ๋อเหล็ก คลิปที่แล้วเหมือนผมเจอเหล็กด้วยนะครับ แหมลืมขุดเชียโอเคมาละ โอเคแถวนี้น่าจะไม่มีอะไรครับเดี๋ยวเราจะลุยตรงนี้กันนะครับเป็นจุดที่รู้สึกว่าโหแบบ สุดๆสุดโค้ยมากเลยครับตรงนี้ เนี่ย โอ้โหมาเต็มเลย ฮึดฮึด ฮึด ฮึด มาขึ้นมา พวกนายขึ้นมา กว้างมากเลยมันที่ไหนกันเนี่ยไม่ทำไมเหมืองผมไม่เคยเห็นเหมืองกว้างขนาดนี้นะทุกคน คือจะกว้างจริงๆก็เป็นแบบเป็นเหมือนดันเจียนทางผ่านอะไรแบบเนี้ย แต่ไม่เคยเจออะไรที่แบบอันนี้เดี๋ยวเราทำทางก่อนนะทำทางขึ้นทำทางลงโอ้โหจะขุดยากมากเลยอะ เหมือนไม่ใช่หินเลยมันคืออะไรครับทุกคน เฮ้ยแต่มันมันมันกว้างมากเลยมันคืออะไรครับ อุ้ย กว้างจริงอุ้ย โดน skeleton ยิงครับ creeper อยู่ข้างหลังผม อุ้ยเฮีย อุ้ย อย่า ไปไกลไอ้เอ้ย ระเบิดเอ้ย เอ้ย เออ เอามึงก็ตายไปด้วย โอ้โหมาอีกตัวแล้วเฮียแล้วไงนะ เวรกรรมนี่แน่นี่แน่ไปไกลดีนะ เราไม่ชอบนะ เออโอเคโอ้แต่แบบ โอ้โหมันมันใหญ่มากจริงๆครับ มันต้องเป็นอะไรแน่ๆเลยเนี่ยผมว่าไม่ใช่แล้ว มันจะ โอ้โห เหมืองคุ้มมากเงี้ยสำรวจเป็นปี <laughs> ซอมบี้ก็เยอะมากเลย อืม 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 เออ อืม ลงไป โอเค ทอนมาแค่นี้ไม่พอเลยอะ พูดตามตรง อุ้ยเจอทองครับโอเค สำรวจรอบๆกัน เอาขยายเป็นบ รอบบริเวณ คืออะไร <laughs> รอบบริเวณ คือ เฮ้ยเจอเหล็กโอเค ซอมบี้ใหม่กัน ไปให้พ้น ฉันไม่ต้องการให้แกมาอะไรขนาดนี้เลยเนี่ย อืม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  ทอดหมดครับ โอเค สักห้าแล้วกันเพราะว่าฐานเราเอาลงมาน้อย เป็นไงล่ะ ใช้แค่ยี่สิบอัน หมดเลย โอเคมีลาวาด้วยครับตรงนี้อู้แต่มันใหญ่จริงๆอ่ะทุกคนมันคือเหมืองอะไรกันแน่เนี่ยใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะครับ มันใหญ่มากเลยอ่ะ ทองนี่เอาไปทำอะไรได้มั่งเนี่ยคือมันค่อนข้างที่จะไร้ประโยชน์มากนะ <laughs> คือผมหาหาหาประโยชน์มันของมันไม่เจอครับใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะว่าไอ้ทองเนี่ยมัน มันเอาไปทำอะไรให้มันเกิดประโยชน์ได้มั่งเนี่ย ผมยังผมยังไม่ค่อยขุดมันนะเพราะว่าผมยังหาประโยชน์มันไม่ได้เดี๋ยวเล่นเรื่อยๆครับคงจะเจอประโยชน์นั่นเองนะฮะ แต่เหล็กเนี่ยค่อนข้างที่จะมีประโยชน์เพราะว่าเหล็กมันคงคงทนมากครับมันทนมากจริงๆ เราสำรวจ ทางซ้ายก่อนแล้วกันนะครับก็คือทางลงไปตรงนี้เราก็ไปสำรวจตรงนู้นนะครับ ค่อยๆไล่ไป ไม่ต้องรีบใจเย็นๆ ทองเนี่ยผมยังไม่ขุดนะเพราะว่ายังหาหาประโยชน์มันไม่ได้ มันเหมือนมันเชื่อมกันไหมครับผมว่ามันเชื่อมกันนะ โอเคแต่เราเอ่อทำทางต่อไปดีกว่าขุดลงไปดีกว่า แต่นี่มันเหมือนแบบ มันจะหนาแน่นกว่าหินนะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อย่ามี skeleton นะมันยิงอย่างนี้มันเราเราซวยเลยนะ นั่นไง นั่นไง เวรกรรมจริงลงไปไงดีวะกระโดดข้ามอย่างนี้เหรอ โอเค มานี่ มานี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ้อมแบบนี้เนี่ย ตึ๊กตึ๊กตึ๊กโอเค ต่อทางดี มันจะมากจริงเนี่ย แล้วเราแพ้ทางมันด้วย ทำไมดีอะตอบตอบต่อแยกดีกว่า โอเคต่อแยก มาไอพวกซอมบี้ทั้งหลาย นายจริงก็เข้ามา มาขึ้นมาไอซอมบี้ผี อุ้ยโอ้โหไอตัวนี้ไม่เอาเลย <laughs> อือขึ้นแล้วอือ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 โอ้โหจุดยุทธศาสตร์ดีมากเฮ้ย อืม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 โอเคสวยโหเติมเลือดก่อน อุ้ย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  เยี่ยม ถ้า drop ธนูมาจะ work มากเลยเหมือนยังไม่หมดด้วยแหละ มีแมงมุมครับ ต้องปักให้รอบๆก่อนมาละมาตัวหนึ่งละ วู้ come on come on guy oh this is a zombie อ๋อ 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 ตีโดนขี้ทุกดอก มาแมงมุมเนี่ยน่ากลัวน่ากลัวมาก อืม อืม อืออืออือ โอ้โห หิวมากเลยอะแบบหิวมันหิวมากแบบเอาเสบียงมาน้อยด้วยครับ ตอนแรกไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้คิดว่ามีแค่นี้ครับ แต่พอไปดูอีกฝั่งนึงโอ้โห มโหฬารจริงตอนนี้เราต้องการฐานมากครับตอนนี้เราเริ่มขาดแคลนบางอย่างละอุ้ย อุ้ย <laughs> มาอีกแล้ว ว้าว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  โอ้ยหมาไม่จดไม่สิ้นนะพวกนี้ อืม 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 อุ้ยมีข้างล่างอีกครับอุ้ยโอ้โหมาอีกแล้ว เฮ้ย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 โอเคมีอีกไหมมันต้องมีสิ หมดแล้วเหรอก็ขอให้หมดแค่นี้แล้วกันนะเหนื่อยแล้ว <laughs> ปึ๊บ โอ้หลายตัวเลย อืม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 โอ้ย creeper โอ้ยอะไรวะเนี่ย นักหนาเลย มา อืม อุ้ยชาวบ้านชาวบ้านเป็นซอมบี้ อืม ตอนนี้ถ่านหมดแล้วครับ เราต้องหาถ่านแล้ว โอ้ย creeper creeper
อาจารย์ตัวเอง
โอ้โห แม่งโดดลงมาฉลาดใช่ไหมขู่แล้วเกิดไกลแล้วของร่วงหมดเลยตายชีวิต ของร่วงหายหมดนี่ก็คือผมไปเอาทอสมาแบบจุใจมากๆเลยไปเอาถ่านมาหมด <laughs> เอาแบบมาแบบจุใจเลยครับ โอ้โห creeper ร่วงมาตัวเดียวรู้เรื่องเลยเนี่ย อีเละเทะทะไปหมดเออลืมอาหารการกินลงมาเลยครับโหมัวแต่หองมัวแต่หวงของ <laughs> มัวแต่หวงของมันเหมือนจะทางมีทางขึ้นไปอีกครับ อุ้ยมาอีกแล้ว ไม่หมดไม่สิ้นจริงๆเนี่ย อืม อืม อืมต้องมาตีก่อนตายโอ้โหสองตัวเลยเฮ้ยโอ้โหเจอเพชรครับ เฮ้ยเหมือน เฮ้ยเจอเพชรง่ายจังเลยอ่ะแต่ขอเคลียร์สองตัวนี้ก่อน เอาไงดีวะเอาอย่างพวกมันดีวะต้องตีมันอะ เฮ้ย โอ้ย อืม อุ้ยเจอเพชรด้วย อ้าเจอเพชร นี่จะเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสามจุดสอง ที่ผมเล่นเมื่อตั้งแต่แบบเด็กๆเลยนะโหคือแบบ มันหายากมากๆอ่ะคือแบบต้องใช้แบบหลักสูตรในการหาครับ เฮ้ยมาอีกแล้วโอ้โหเผลอไม่ได้จริงๆไอตัวเขียวๆพวกนี้ อืม เออระเบิดไปเลย I don't care อันนี้มันเป็น เอ่อเขาเรียกว่าหินแดงไหม เขาเรียกว่าหินแดงไหมโอเคเดี๋ยวเราปักไฟรอบๆก่อนนะครับเพื่อป้องกันมอนเกิดนะครับ โอ้โหมาอีกแล้วไม่หมดไปสิ้น โอ้ยมันจะเยอะไปละ อืม อืม เยอะจริงๆสงสัยต้องเลี้ยงแมวเลยครับแล้วเอาแมวลงมานะครับจำได้ว่า creeper นี่กลัวแมวมากอันนี้ทองยังไม่ขุดครับเพราะว่ายังหาความสำคัญของมันไม่ได้ถ้าเราสำรวจตรงนี้หมดนะฮะเราจะไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับมันจะเป็นฝั่งอ่าที่เรียกว่าจุดที่ monster เยอะมากๆเลยนะครับก็คือจุดจุดหนึ่งที่มันเป็นแบบ ทางรถไฟอะไรแบบนี้นะครับแต่ตรงนี้เหมือนเราจะเคลียร์ไม่หมดนะฮะแต่ก็ เอ่อก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละที่เราจะเคลียร์หมดนะฮะเพราะว่ามันเยอะมากๆแต่แถวนี้ไม่มีฐานหินเลยครับเราต้องไป เอาจากเสบียงตรงนั้นมา เสียงอะไร เสียงสไปดี้มันเสียงสไปดี้อย่านะ แล้วขึ้นทางไหนเนี่ยลืมอ๋อโอเคตรงนู้น โอเคเดี๋ยวเราไปอีกฝั่งหนึ่งกันนะครับไปเอารางรถไฟอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็เผื่อมีกล่องมีอะไรพวกนี้ด้วยนะครับไอ้ตรงนั้นน่าสำรวจมากกว่าตรงนี้นะฮะไอ้ตรงนี้นี่ผมรู้สึกว่าผมพูดตามตรงเลยนะเหมืองใหญ่มากครับ ไม่เคยเห็นอะไรมันใหญ่ขนาดนี้เลย นะเดี๋ยวเราไปอีกฝั่งหนึ่งกัน โอเคเราตอนนี้เราได้เพชรมาสามก้อนนะครับ เราทำกล่องก่อนเลยอะไรที่มันสำคัญสำคัญนะเก็บไว้ครับ ต้องเก็บไว้อย่างดี โอเค ไปทางนี้กันครับ ทางนี้จะเป็นจุดที่เรียกว่า เป็นจุด monster ที่ monster เกิดนะครับ ว้า นี่ไง อ่าเจอเหล็กละ มันไม่มืดเท่าไหร่ครับแต่เราปักทอร์ชไปก็ดีกว่านะครับกันไว้ดีกว่าแก้ รางรถไฟนี้เราต้องเอากลับครับ เพราะว่าเผื่อมันใช้ในยามจำเป็นแบบ เอ่อ เผื่อแบบเดินทางไกลๆอะไรอย่างนี้นะ เราต้องพึ่งมันนะครับ สวัสดีครับ มารบกวนหน่อยครับคุณพี่ โอ้ ข้างล่างเยอะแยะเลย นะ เราไม่ไป นี่ไงมาตัวหนึ่งแล้ว ติดบั๊กไปนาย ไม่ต้องลงมา ลงมาทำไม ลงมานายตายแล้ว อืม เราจะหลงเอานะ <laughs> เราจะหลงเอานะ ตอนนี้เรานึกถึงทางทางกลับก่อน ทางกลับเราอยู่ตรงนี้นะครับ เฮ้ย โอ้โห มันมาได้ไงเนี่ย หู เกินไป เกินไป สองตัวเลยเหรอ มายังไงเนี่ย เกิดยังไงเนี่ย เกิดยังไงกันครับ พวกคุณอะพวกคุณเกิดยังไงกันครับ มาฮะ พวกคุณเกิดยังไงกันครับเนี่ย สามตัวคุณเกิดเกิดกันยังไงครับเนี่ย นะ บอกผมหน่อยครับ ว่าพวกคุณเกิดกันยังไงครับ ผมไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย แค่นี้พอครับ สร้างเป็น introvert เลย สร้างอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ค่อยสำรวจมาก เดี๋ยวเราตรงไปก่อน อุ้ย นี่ไงกล่อง โอ้โห เฮ้ย ขวาเรา อย่านะ นี่แน่ นี่แน่ เอ้ย ติดแล้ว มันติด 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 ต้องสำรวจเป็นจุดๆไปครับ เฮ้ย เจอเพชรอีกแล้ว เฮ้ย ทำไมแผ่นนี้เจอเพชรง่ายจังวะ เจอเพชรเยอะมากจริงๆครับ โอ้โห ไม่หมดไม่สิ้น เฮ้ย ทำไมเหมืองมัน มันใหญ่อะไรขนาดนี้ครับ โอเค เดี๋ยวเรามาสำรวจตรงนี้กันต่อ ทำทางไว้เลย เราไม่รู้ว่ามันจะมีมากน้อยแค่ไหนครับ แต่เราแบบอย่าเกิน limit ครับ เรายังไม่ไปสำรวจครับ เดี๋ยวเราไปสำรวจจุดที่มันเป็น dungeon ตรงนี้ก่อนนะครับ เคลียร์ตรงนี้ก่อนนะฮะ อุ้ย เจอเหล็กผ่านมาได้ไงวะเนี่ย ติดก่อน ฮัลโหล มีหนังสือครับตรงนี้ เอาอะไรขุดอะ ขวานเหรอ เราไม่มีครับ อ๋อ มันเชื่อมกับทางนี้ครับ อู้ อย่างงี้ก็ง่ายเลยครับเงี้ย โอ้ ง่ายเลยครับ อย่างงี้ง่ายเลย เราไม่ค่อยหลงแล้ว เพราะว่าส่วนใหญ่ทางมันจะติด เอ่อ ตรงนี้มันจะติดกับ เอ่อ ทางที่เราไปเจอจุดจบของโลกมา ต่อไปหาทางกลับทางเก่า เพื่อจะขึ้นมาทางนี้ อ่า นี่ไง มาเซ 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 come on ขวาเคลียร์ หน้าเคลียร์ ซ้าย ไม่เคลียร์ เริ่มมันจะพา มันจะพาเราหลงแล้วเนี่ย ทอสก็จะใกล้หมดแล้วด้วย อ๋อ มันเชื่อมกับทางนี้ทุกทางเลยครับ โอ้ย มันมาแล้ว มันมาแล้ว อืม สไปเดอร์แมน อืม อื เป็นแบบดันเจียนใหญ่อะคือแบบ ท่านผู้ชมเคยเห็นเหมืองแบบนี้ไหมเคยเห็นกดหน่อยครับกดหนึ่งหน่อยครับ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับไม่ต้องพิมพ์อะไรเยอะครับกดหนึ่งอย่างเดียวมันเป็นทางแบบไม่ไม่เชิงเขาวงกตครับแต่คือแบบมันทางมันค่อนข้างที่จะ ปอมเปหน่อยกูปักทอสก่อนนะปักทอสให้หมดก่อนนะ creeper แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอย่าเพิ่งคุยอย่าไม่คุยตอนนี้ มา มาเราได้คุยกันละ อืม อือ ว้าว เดี๋ยวว่าไปนี่เราเราลงมาจากทางไหนทางนี้ปะไม่ใช่สิ ลงทางไหนทางนี้ปะ ว่าแต่เราลงมันลึกเหมือนกันนะ มาสำรวจต่อครับอุ้ย มันอยู่ใกล้ตาผมเลยทำไมผมไม่เคยเห็นมันเลยวะ เนี่ยขุดง่ายมากเลยครับ แต่พอมาเจอไอ้พวกนี้แม่งโอ้โหขุดอย่างยาก full option มากตอนนี้ คือของเยอะมากเต็มตัวเลยนะครับเพชรสี่แล้วก็รางรถไฟ เกลื่อนเลยครับฮัลโหลเฮ้ยเหมือนใกล้จะ จุดเกิดของสไปดี้หรือเปล่า จำได้นะ ข้ามาจุดเกิดของพวกเองแล้ว อุ้ยมีพิษปะเนี่ยมีพิษด้วยมันมีพิษมันมีพิษ มันมีพิษ มันมีพิษอุ้ยโอ้โหตาย ขุดก่อน เออ โอ้ คิดว่าเกิดดีถ้าเกิดสองสามตัวนี่ผมตายเลยนะ อย่างใหญ่เต็มเลยอุ้ยโหมาอีกตัวแล้วแล้วมันไปช่วยชีวิตมันอีกเฮ้ย เฮ้ยข้างล่าง ข้างล่างของเราสำรวจยังนะ สำรวจแล้ว อึ๊บมีอะไรไหม ไม่มีโอ้โห โคตรจะแบบเปลืองทอสมากเปลืองหินด้วยปิดไว้เลยนะอย่าอย่ามานะทางนี้ ปิดไว้ก่อนเลย บนหัวเราเลยเนี่ย นี่นี่นี่ เฮ้ยมันไปโผล่ทะเลเหรอ เฮ้ยมันไปโผล่ไหนอะ อุ้ย โอ๊ย โอ้ เกือบแล้ว เกือบแล้ว เดี๋ยว checkpoint ตรงนี้ก่อน นะมันเป็นทางไปต่อนะครับ ปัญหาต่อมานะครับของเรานะครับตอนนี้คือเราต้องหาทางขึ้นไปนะฮะ ซึ่งไม่รู้ทาง แล้วเราก็จะสำรวจไปเรื่อยๆ อึ๊บ เจ็บมากโอ้เจ็บมาก โอ้ยติด โอเค เหมือนทางมันจะเชื่อมทุกอย่างนะนี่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 ผมเจอประตูแล้วโอเคโหโชคดีมาก ไป โอเค มา ทีนี้เราก็จะเอาพวกนี้ขึ้นไป ข้างบนนะครับ ปัญหาคือขึ้นยังไง โอเค ต่อบล็อกขึ้นไปเหมือนเดิม หกสิบบล็อก อ๋อ ตอนนี้เราได้ของมาเยอะมากๆเลยครับ การที่เราเข้าเอ้ย โอ้โห มันใช่ที่นะมันมันคือฟาร์มฉันนะนะ เฮ้ย ออกมาเลยนะ ขึ้นมาเลยนะ ขึ้นมาเลย ไม่ใช่มาที่จูจีกันมันคือฟาร์มหมูฉัน ไปเลย ไม่ต้องมามอง ไปเลย เฮ้ย ไม่ใช่หมู ไม่ใช่แก ลงไป ลงไป เฮ้ย โอ้โห ทำเรื่องทำเสียเซลล์แล้ว เฮ้ย พวกมึง โอ้ย แล้วเอาอะไรมา เอ้ย โอ้โห ต้องฆ่ามันแล้ว อุตส่าห์จะผลิตพันธุ์หมู ตายแล้ว ต้องฆ่ามันจริงครับ เดี๋ยว เดี๋ยวมาเคลียร์ก่อน เดี๋ยวเคลียร์ก่อน เดี๋ยวเคลียร์ก่อน เดี๋ยวขอฆ่าก่อน เดี๋ยวขอเคลียร์ก่อน ขอเคลียร์ก่อนนะ มันไปไหนแล้ว มันไปไหนแล้ว มันไม่ใส่หมวก มันไปไหนแล้ว นะ นี่ไง กูเจอละ เพื่อนมันอยู่ไหน หืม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 อีกคนอยู่ไหน อีกคนมันอยู่ไหน แล้วนี่อะไร เฮ้ย คืออะไรอ่ะ โอ้ แลกได้เลยเหรอครับ ขอลาได้ไหม เราขอลามันนะ <laughs> ถังนมแลกมรกต มรกตก้อนหนึ่งสามารถแลกพวกนี้ได้ด้วยเหรอ อุ้ยเจ๋งอ่ะ มันคืออะไรดอก ดอกดวงตาเปิด หินหยดแหลม ไม่ค่อยสำคัญอะไรมากเลยนะ ไปเลยครับ ไป ไปขายที่อื่นนะครับ ผมไม่ ผมไม่มีครับ แต่ดูถ้าใน ถ้าให้ดีที่สุดเราน่าจะต้องเลี้ยงวัวครับ เพราะว่าวัวมันสามารถผลิตนมได้นะครับ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราทำการเก็บของทั้งหมดทั้งมวล นะครับ โอ้โห กล่องเดียวคงไม่น่าพอ โอ้โห กล่องเดียวไม่พอครับ แล้วก็ไม้ก็ร่อยหรอมาก ผลิต ปึ๊บ โอเค สองกล่อง เอาเฉพาะพวก แร่ ต่างๆ โอเค เราได้เพชรมาครับ ตอนนี้ แล้วก็ดาบเรายังพอใช้งานได้อยู่นะครับ การที่เราไปลุยตะลุยเหมืองมานะครับ นะ ตอนนี้เรามีเหล็กที่ค่อนข้างฟูครับ <laughs> ค่อนข้างฟูนะครับ ชุดพวกนี้ก็ยังแบบยังมีอยู่นะ แล้วก็อันนี้ยังมีอยู่เป็นชุดนึงนะฮะ ค่อนข้างฟูเลยนะ โอเค ไม่เป็นไร นะ เดี๋ยวตอนนี้เราเราไปตัดไม้ก่อนนะครับ เพราะว่าไม้เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นสิ่งที่จำเป็นค่อนข้างระดับหนึ่งนะฮะ ก่อนที่เราจะฟูทั้งหมดนี้เราเราก็จะไปสร้างบ้านใหม่กันนะครับ คือผมต้องบอกว่าหินทั้งหมดเนี่ย หรือว่าการที่เราลงเหมืองไปเนี่ย คือเราสำรวจแค่มันน่าจะสำรวจแค่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะของเหมืองนะครับ มันยังมีบางส่วนนะที่ผมยังไม่สามารถที่จะไปสำรวจได้นะครับ แต่ว่าไปในเหมืองที่เราไปเจอแม่น้ำเนี่ยผมว่ามันต้องเชื่อมกับตรงไหนสักที่หนึ่งแน่เลยนะครับ เพราะว่า มันไม่มีทางที่จะมันอยู่ลึกมากเลยนะเหมืองนะครับ แต่มันไม่เคยที่มันไม่มีทางที่แบบจะเห็นแบบแสงสว่างได้นะ มันต้องอยู่แถวๆนี้อุ้ยว่าไปลืม ลืมกินอาหารเลยครับ เหลือสามหลอด เนื้อ ข้าวหน้าเนื้อ เนื้ออยู่ไหน เอ้ยมีไก่อยู่ โอเค กินไก่กัน โอเค กินขนมปังก็ได้ แล้วก็เดี๋ยว เอาเนื้อมา แล้วก็เอาไม้ไปสักสอง ก็โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ เราได้สำรวจเมืองเรียบร้อยแล้วนะครับ เอ้ย เรา เราได้สำรวจถ้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เราจะเริ่มทำการนะครับทำฟาร์มแล้วก็เลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรแบบนี้ เดี๋ยวเราต้องไปหาวัวด้วยนะครับ ในเขตพื้นที่นี้นะฮะ ก็ โอเคนะครับ ก็จบรายการในเพียงนี้นะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับ ผมผมจะถ้าพาท่านผู้ชมนะครับ ไปทำฟาร์มให้ดูมีพื้นที่มีสง่าราศีให้มากขึ้นนะครับ แล้วก็จะเป็นการสร้างบ้านของตัวเองแล้วนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นบ้านของชาวบ้านทั้งหมดนะฮะผมจะไม่รบกวนชาวบ้านด้วยนะฮะ ก็จะเป็นการสร้างบ้านแบบจริงๆจังๆแล้วนะฮะ โอเค มืดแล้วนะครับผมก็ขอจบรายการเพียงนี้เจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับผม บ๊ายบายจ้า โจะโจะ